ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยนะผมวันนี้เนี่ยผมผมมาร่วม อ่าอะไรนะ พิธีทำกินข้าวใหม่กันนะพี่น้องไม่รู้ว่าบ้านพี่น้องเขาได้เก็บเกี่ยวกันหรือยังนะผมวันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านเนี่ยผมอ่าคริสตจักรบ้านต้งม่วนนะผมซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ผมอยู่นั่นแหละนะผมอยู่ที่อ่าแถวเทิดไทยนะพี่น้องโอเคนะผมตอนนี้ก็คือเขากำลังทำอะไรนะแบบว่า ทำพิธีในโบสถ์กันก่อนนะแล้วจะมีกับข้าวนะผมที่ชาวบ้านคอยมาถวายกันนะฮะซึ่งอยากจะบอกว่าบางทีบางกับข้าวประเภทนะผมที่ ภาษาอาข่าที่ผมเป็นอาข่าเนี่ยผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะผมว่ามันเรียกว่าอะไรแบบเนี้ยก็เลยต้องแบบว่า <laughs> แต่ผมคิดว่าอ่าบางคนอาจจะรู้ได้นะผมว่ามันคืออะไรแบบนี้สามารถกินได้ไหมแบบนี้โอเคนะผมตอนนี้เดี๋ยวเรารอให้นี่ก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนบรรยากาศคร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกับข้าวที่ชาวบ้านเอามาถวายกันร่วมกันกินข้าวใหม่ในวันนี้กันนะผมโอเคไป ตอนนี้ก็อ่าในโบสถ์ครับผมผมได้เข้ามาโบสถ์แล้วเนาะหลังจากที่เขานมัสการเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนาะก็มาดูผลไม้ที่ ชาวบ้านเขามานิยมถวายกันนะฮะพี่น้องอันนี้เรียกว่าอะไรวะเนี่ย อันนี้อาคากันแล้วมันเนาะเนาะภาษาไทยเรียกว่าอะไรพอรู้ไหม
ภาษาไทยว่าอันนี้ไม่ใช่เหรอมะเขือไม่ใช่เหรอ
เอา เอามะเขือนี่ไงโอ้โหถั่ว
ไม่ใช่นี่ก็มา
อันนี้มะเขือ
มาน้อยอะไรไม่รู้แหละเราก็ไม่รู้จัก
มัน อันนี้มะลาใช่ไหม นี่โอ้โหพี่น้องดูดิ เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ สับปะรดนะครับผมอันนี้ข้าวโพด โอ้โหอันนี้อันนี้ตะไคร้เนาะ อันนี้ตะไคร้เนาะ นี่ไงโอ้โหมะละกอ
ดีไหม
<laughs> โอ้โหนี่แตงอะไรเยอะแยะเนี่ยฟักทองนะฮะพี่น้องดูดิข้าวสาร พี่น้องรู้จักกันไหม
老子
นี่ไง ผัด
呀呀，
โอ้โหนี่พริกแห้งนะฮะ นี่ฮะ โอ้โห เออ ปัดทอง นี่ครับผมก็จะประมาณนี้คือเยอะมากเลยนะพี่น้อง นี่ฮะ
啊，对对啊，对啊，
กล้วยนะฮะ <laughs> มะเขือหัวปลี อันนี้แตงอะไรเนี่ยอันนี้แตงอะไรเนี่ยเรียกว่าอะไรนะ ดูดิ โอ้มีกล้วยนะฮะ จะประมาณนี้ผมเดี๋ยวเราไปดูกับข้าวอาหารข้างล่างกันเลยนะผม แล้วนี่แหละครับผมที่อ่ากับข้าวที่ชาวบ้านเขามาถวายกันแล้วเดี๋ยวเราจะกินตรงไอ้นี่ผมนี่ไง ประมาณนี้ ใช่ไหมนี่ไงน่าจะใช่อยู่นะพี่น้องอันนี้ไข่ต้มหรือว่าไข่เค็มวะนะ อันนี้ผักกาดดอนนะฮะ แต่ส่วนที่มันมีในใบตองแบบนี้เดี๋ยวเราลองให้เขาจัดเสร็จเรียบร้อยก่อนนะแล้วก็ค่อยนี่นะผมโอ้โหพี่น้องรู้จักกันปะ หัวปลีอันนี้อะไรวะเนี่ย นี่ครับผมจะประมาณนี้ครับผมตอนนี้ได้เริ่มแล้วนะผมเดี๋ยวเขาอ่าทันส่วนนี้ผมได้เริ่มจัดโต๊ะ ให้กับแขกที่มานะผมบอกเลยว่าโต๊ะกับเขาเยอะมากนะผมเนี่ยผมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็มีใบตองแล้วก็ตะเกียบช้อนแบบนี้นะที่อันนี้ทำไปกี่โต๊ะเนี่ย เพราะ
ประมาณยี่เกือบยี่สิบอะจ้ะ
เกือบยี่สิบกว่าโต๊ะนะพี่น้องโอ้โห โอเคโอเค ฐานข้างนอกข้างในนะพี่น้อง เราจะมีจุดของไอ้นั่นด้วย อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะนะศาลาโต๊ะเดียวนะฮะ โอ้โหนี่คือผู้ที่มาร่วมพิธีกินข้าวใหม่กันนะพี่น้อง <laughs> ขับรถเครื่องขับรถยนต์มาร่วมกันหมดเลยนะฮะพี่น้องโอเค เดี๋ยวรอให้เขาไอ้นี่นะเฮ้ยตอนนี้เขาไอ้นี่แล้วผมไม่ต้องรอแล้วเดี๋ยวเราตามไปติดๆกันเลยนะผมว่ามันจะ อันนี้นี่ไง โอเคตอนนี้เขากำลังเริ่มจัดไอ้นี่กันละอ่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรเนี่ยอาจจะเรียกว่าเออฮะรอช่อนะเรียกรอช่อนะผมรอช่อโอ้โหอันนี้คือเขาอันนี้หมดเลยนะเนี่ยเตรียมตัวบอกว่ากินได้เลยนะเนี่ยดูดิอันนี้ตั้งใจทำมากเลยพี่น้อง <laughs> โอเคครับผมตัวแล้วนั่งอะไรอ่ะ วอกเกาะฮะ วอวอกอคืออะไร อ๋อแต่กินได้อยู่เนาะ เนี่ยสมุนไพรนะผมเป็นสมุนไพรนะผมตอนนี้กำลัง ครับผมตอนนี้กำลังเนี่ยผมอ่า <laughs> ครับผมเรียนบ้านตรงมั่วนะผมเรียนเชิญทุกท่านเลยนะผมสามารถมาร่วมได้เลยนะเนี่ยผมโอ้โห ตอนนี้จัดไปสองสามโต๊ะแล้วกำลังเสิร์ฟกันอยู่นะพี่น้อง
俺妈牛头
ครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองกินอะไรนะอาจิอาจิเรียกว่าอะไรเดี๋ยวแม่
阿牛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 头
ฮะ
阿牛头啊嘞，
อันยูอันยูแล้วขวดจอพี่น้องเนี่ยครับผมผมจะประมาณนะอันนี้คืออาหารป่านะผมที่เขามาถวายกันนะ
过来过来。
หวายเรียกว่าหวายอ่าหวายแล้วขวดเยอะเดี๋ยวแบบ
嗯，喂喂。
อันยูแพ้หวายเนาะ อือหือขม ขมนิดหน่อยนะพี่น้องแล้วก็เผ็ดมากเลย ผมเป็นยา คือเผ็ดมากเลยนะพี่น้องเพราะว่า <laughs> ชาวบ้านเขามารวมตัวกันเยอะเนาะ <laughs> ก็เลยให้กินให้กินนิดเดียว เออลองกินดูแล้วโอ้โหอันนี้คืออาหารป่าที่ผมลองกินดูเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูคร่าวๆกันก่อนเลยนะก็การกินข้าวใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะพี่น้องก็อย่างที่เห็นนะพี่น้องเดี๋ยวเราลองไปดู อาหารป่ากันเลยนะที่พี่น้องเขารับประทานกันนะฮะเนี่ยผม โห มันน่าจะเป็นอาหารแบบว่า <laughs> ที่อะไรนะเขากินกันอะเนาะเนี่ยผม นี่ผู้ลุยป่านะเนี่ยลองรีวิวไอ้นี่ให้หน่อยดิ <laughs> อ่ะอันนี้เรียกว่าอะไร บอกก่อนนะผมเขาเข้าอันนี้ตามกับน้ำพริกอะไรฮะ รสชาติเป็นไง โอ้โหอร่อยนะฮะพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยข้างในก็เยอะแยะไปหมดเลย อันนี้เรารู้ไหมเนี่ย อันนี้เรารู้ไหมเรากินอะไรกันอยู่แบบนี้ กินข้าวใหม่นะผมแล้วกับข้าวที่เรากินเนี่ย รู้ไหม เรียกชื่อว่าอะไรแบบเนี้ย <laughs> เอาไม่รู้เลยอ่า โอ้ก็จะมีผู้ใหญ่คอยเขามากินเยอะแยะไปหมดเลยนะเนี่ยผมจะประมาณนี้ผม อ่าที่ผมก็ได้ร่วมรับประทานอาหารกับผู้ใหญ่แล้วนะพี่น้องนี่ครับผมจะประมาณเนี้ย คือมันไม่เหมาะกับเด็ดๆหรือเปล่าวะกับข้าวแบบเนี้ยนี่ครับผมอันนี้หน่อไม้เนาะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองรสชาติดูนะ อืม ไม่เห็นได้รสชาติอะไรเลย นี่เรียกว่าตามอะไรวะเนี่ย ฮะ อ๋อ เนี่ย รสชอเนาะรสชอนะฮะนี่เรียกว่ารสชอเนาะ ต้องจิ้มแบบนี้นะ เนี่ยผม อืม ผมอ่ะ รสชาติขมมากเลย นี่ อันนี้อย่าเทนะพี่น้องอันนี้หมูป่าพี่น้องเออ น้องว่าแผ่นในชูในร่างผมหมดเลย ก็อย่างที่เห็นนะพี่น้องประเพณีกินข้าวใหม่ของบ้านต้นม่วนนะผมก็จะประมาณนี้ผมก็มีกับข้าวนี่บอกเลยว่าหลายรูปแบบเลยนะผมผมยังกินไม่หมดเลยนะพี่น้องเออเนาะบางอันก็บอกบอกเลยว่าลาบนี่อร่อยมากเลยมีแต่เนื้อไม่มีอะไรผสมเลยนะพี่น้อง โอเคพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ